สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันท์สินี ศรีอ่วมโพ ID 1540213251 Section 3711 เลขที่ 107 วิชา mk314 Consumer Behavior อันนี้บทที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ บทที่ 3 ความต้องการและแรงจูงใจ ความหมายของความต้องการเนี่ย ก็โดยทั่วไปจะแยกออกมาเป็น 2 ลักษณะก็คือ จะมี needs need ก็คือจะแบ่งออกมาอีกว่าคือความหมายเป็นความต้องการ
อืม
ความต้องการ แล้วก็ขาดไม่ได้
อืมใช่
ขาดไม่ได้ แล้วก็ความกระหายใคร่อยากซื้อ
ก็ต้องเปลี่ยน
อยากซื้ออยากมี
ก็ต้องติด
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ want want นี่ก็คือเป้าหมายที่ว่าเราอยากได้ มาตอบสนองตัวของเรา
มันไม่เปลี่ยนชื่อมาทำไมอ่ะ
อันที่สองนะคะ ทฤษฎีลำดับขั้นตอนของมาสโลว์ที่ได้เรียงลำดับไว้ 5 ขั้นตอน
อืมใช่
อันที่หนึ่งก็คือความต้องการเป็นความสำเร็จ ความสำเร็จ
อืม
อันที่หนึ่งนะคะ
เหรอรีบเปลี่ยนได้ไง
ความต้องการทางด้านร่างกาย
เออเมื่อวานเปลี่ยนห้องเขา
ความต้องการร่างกายเนี่ยก็คือว่าด้าน R ด้านร่างกายคือมีอาหาร มีน้ำ มีอากาศ มีเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ แล้วก็2ความต้องการทางด้านความปลอดภัย มนุษย์ทุกคนต้องมีความปลอดภัยและก็ความมั่นคง ก็คือ
ตอนเท่าไหร่
จะได้แก่กับการคุ้มครอง การปกป้องภัยอันตรายต่างๆ
หรอ
3
มัน35,000ดิ
ความต้องการทางด้านความรัก คือมนุษย์ทุกคนก็ต้องการความรัก
อ๋อตอนนี้35,000แล้วเหรอ
ความรัก มนุษย์จะอยู่คนเดียวไม่ได้ จะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้ มนุษย์ต้องการความยอมรับและต้องการความรักทุกคน
หาคนอื่นได้ไหม ลองหาคนอื่นสร้าง
4 ความต้องการทางด้านเกียรติยศ เกียรติยศชื่อเสียง การยกย่อง แล้วก็ฐานะทางอาชีพ
แล้วถ้ามันสอนเยอะ
แล้วก็ตำแหน่งค่ะ 5 ความต้องการความสำเร็จ มนุษย์ทุกคนก็ต้องการความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านร่างกายก็อยากให้มีความแข็งแรง ความปลอดภัย และมีเพื่อนที่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ 3 ความต้องการของมนุษย์ของเมอร์เรที่ได้กล่าวไว้ก็คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยก็จะมีการถ่อมตน การถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ แล้วก็มี การ ต้องการความรัก
อืม
แล้วก็การแสดงออก แล้วก็ การ ปกป้อง ตนเอง แล้วก็ต้องการความเข้าใจ
ปีเดียวแม่ก็35,000เลย เออ
จะบอกถึงความต้องการของมนุษย์เนี่ยที่บอกมาก็คือจะมีความต้องการที่หลากหลาย
ปกติ
และมีการจัดแบ่งแยกความต้องการออกเป็นกลุ่มต่างๆอะค่ะ มาดูหัวข้อที่ 4 หัวข้อที่ 4 ความต้องการด้านประโยชน์ ด้านประโยชน์และความต้องการทางด้านอารมณ์ของเราอะจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็ส่วนแรก ความต้องการด้านประโยชน์
อือฮึ
ด้านประโยชน์ในการทำงานก็คือ ได้รับความสะดวกในการซื้อหา
ก็ถึงเลย
2
ตอนแรก
ความต้องการของเอกลักษณ์ สถานะของเราความต้องการที่แสดงถึงตัวตนของเรา บอกถึงว่าลักษณะเป็นอย่างไรต้องการสังคมแบบไหนและคนรอบข้างให้รู้ว่าเราคือใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แบ่งออกเป็นข้อที่3ความต้องการด้านอารมณ์
มันยังไม่มีงานนะได้เจอกัน
ด้านอารมณ์
อือฮึ
จะให้เข้า จะเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นความต้องการ จะเป็นของคนคนนั้นนะคะ แล้วก็หัวข้อที่5แรงจูงใจ เป็นแรงจูงใจให้เกิดพฤติกรรมและแรงขับ ให้ผู้บริโภคต้องแสดงออกเนี่ยเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายของเขาก็คือจะมี ทางด้านพฤติกรรม
ก็
พฤติกรรมก็ 5เป็นความโดดเด่น ในสังคม แล้วก็ การ ความอยากรู้อยากเห็น ของ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกมาอีกว่า แรงจูงใจเป็นตัวลดความตึงเครียดได้
ก็ ไม่สนุกเลยถ้าสมมติว่าต้องทำนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่เยอะก็ไม่ต้องมาเยอะจบ
ความตึงเครียดได้ก็คือจะไปทาง
เออ
ความสนุก การเล่น
อ๋อ
กีฬา แล้วก็ความมีอารมณ์ขัน
อืมแล้วคิดว่าข้างนอกมันโอเคไหม ถูกบอก
ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาก็คือเป็นความต้องการและแรงจูงใจของผู้บริโภคนะคะ ขอจบ Mind Mapping เพียงเท่านี้ค่ะ